สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ วันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของการ เลี้ยงไก่ชน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงไก่ชนออกมาเพื่อขาย หรือการเลี้ยงออกมาเพาะออกมาเพื่อที่จะชนเองนะครับ ซึ่ง คลิปวันนี้นะครับจะมาพูดถึงในเรื่องของการเตรียมแม่พันธุ์ นะครับ ก่อนที่จะเข้าล็อกผสมเนี่ย เรามี วิธีในการเตรียมแม่พันธุ์อย่างไรนะครับ ถือว่าเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งสำคัญ ไม่แพ้ขั้นตอนอื่นๆนะครับ เพราะว่าการที่เราจะได้ไก่ชนออกมาเก่งๆสักตัว นะครับ มันมีปัจจัย หลายอย่างนะครับอย่างเช่น สภาพอากาศ สภาพแวดล้อม อาหาร นะครับ น้ำ รวมไปถึงสายพันธุ์ นะครับ รวมไปถึงสายพันธุ์ที่ดี ทีเนี้ยสิ่งที่เราสามารถที่จะ ควบคุมได้ นะครับ ก็คืออะไรครับ ก็คือสภาพแวดล้อม น้ำ อาหาร สายพันธุ์ ใช่ไหมครับ แต่สภาพอากาศเราไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับ เพราะว่าสภาพอากาศก็จะแปรปรวนไปตามฤดูกาล นะ แต่ ในส่วนที่เราสามารถควบคุมได้เราก็ต้อง ควบคุมให้ดีที่สุดนะครับ เราต้องใส่ใจในรายละเอียดให้ดีที่สุด นะ เพราะว่าการที่จะได้ไก่ออกมาเก่งๆสักตัวนี่ นะครับทำได้ยากนะครับทำได้ยาก อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ ว่ามีปัจจัยหลายอย่าง ทีนี้ในการเตรียมแม่พันธุ์นะครับ ในการเตรียมแม่พันธุ์นั้น เราสำหรับผมนะครับสำหรับผมมีวิธีการเตรียมอยู่ หลายขั้นตอนเหมือนกันนะครับ หลายขั้นตอน ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่การคัดไก่ใช่ไหมครับ คัดไก่ส่วนใหญ่ก็จะเอาไก่ ประมาณ 7 เดือนขึ้นไปนะครับ ประมาณ 7 เดือนขึ้นไป ถ้าอยู่ในช่วง 6 เดือนหรือ 5 เดือนเนี่ย ไก่บางตัว 5 เดือน 6 เดือนก็ไข่แล้วนะครับ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่เราก็จะไม่ใช้นะครับ ซึ่งมีเหตุผลหลายอย่างนะครับ ซึ่งเหตุผลที่เราไม่ใช้ ช่วงแรกเดี๋ยวเอาไว้คลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ วันนี้จะมาพูดในเรื่องของการเตรียมแม่พันธุ์ ดีกว่านะครับ ส่วน มือเก่าแล้วนะครับ อาจจะ ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ แต่สำหรับมือใหม่เนี่ยนั้น ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับสำหรับมือใหม่ นะในการเตรียมแม่พันธุ์ นะครับ นอกจากสายพันธุ์แล้วใช่ไหมครับ เราได้สายพันธุ์ที่ดีมาแล้วเนี่ยนะ ทีเนี้ยในเรื่องของอาหาร นะครับ ในเรื่องของสภาพแวดล้อมเนี่ยโดยเฉพาะอาหารเนี่ยที่เราจะต้องเตรียมให้กับไก่ ของเราเนี่ย เราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เริ่มแรก เริ่มจากเราจับไก่มาเนี่ยมาอาบน้ำนะครับ ปกติเคยเห็นแต่อาบน้ำให้ไก่ตัวผู้ใช่ไหมครับแต่ไก่ตัวเมียก็อาบเหมือนกันนะครับก็อาบเหมือนกันเป็นขั้นตอนแรกในการเตรียมไก่ นะครับ ทีนี้พอเราอาบเสร็จนะครับก็ปล่อยให้เขาแห้งนะครับอาจจะตากแดดหรือ ถ้ามีแดดก็ตากแดดสักเล็กน้อยนะครับเพื่อขนเขาจะได้แห้งเร็วนะครับเขาจะได้ ไม่เป็นหวัดนะครับไม่เป็นหวัด เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วให้ท่าน นะครับฉีด คาโตซานซึ่ง คาโตซาน 0.5 cc นะครับกับ วิตามิน B12 สำหรับฉีดนะครับ 0.5 cc รวมเป็น 1 cc นะครับฉีดเข้าไปก่อน นะครับ นี่คือขั้นตอนในวันแรกเลยนะครับที่เราจะเตรียมแม่พันธุ์ ส่วนในเรื่องของอาหารนะครับเราจะต้องเตรียม สำหรับผมนะครับสำหรับผมนั้น ก็จะเตรียมอาหารสำหรับไก่ไข่ด้วย สำหรับไก่เนื้อด้วย นะครับซึ่งอาหารสำหรับไก่ไข่ ผมก็จะเตรียมไว้ส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่ง อาหารสำหรับไก่เนื้อที่เราให้ไก่โดยปกติทั่วไป 14% เนี่ยนะครับ ก็จะให้เป็น2ส่วน นะครับอาหาร ไก่ไข่1ส่วนอาหารไก่เนื้อ2ส่วน มีข้าวเปลือก นะครับข้าวเปลือกอาจจะผสม ข้าวโพดบ้างเล็กน้อย นะครับ ที่ให้ข้าวโพดเล็กน้อยกับอาหารไก่ไข่ เล็กน้อยเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไก่ตัวเมียมันอ้วน ถ้าเขาอ้วนมากเกินไปเขาจะไม่ไข่ นะครับแต่ว่าก็ขาดไม่ได้นะครับเขาจะต้องร่างกายสมบูรณ์นะครับให้กินเช้าเย็นน้ำเปลี่ยนเช้าเปลี่ยนเย็นนะครับเปลี่ยนเช้าเปลี่ยนเย็นสภาพแวดล้อมจะต้อง ในล็อกผสมนะครับจะต้องกว้าง ไม่คับแคบนะครับ แล้วก็ไม่มีพวกไรไม่มีพวกเห็บพวกหมัดพวกอะไรนะครับอันนี้การเตรียมล็อกนะครับ การเตรียมแม่พันธุ์อันนี้เป็นสภาพแวดล้อมที่เราสามารถที่จะควบคุมได้ นะ เสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่ฉีดไปนะครับหลังจากที่ฉีดไป1 cc เราก็ให้อาหารให้น้ำไปแบบนี้ถูกไหมครับให้ไปเรื่อยๆ พร้อมกับให้วิตามินเสริมด้วย วิตามิน นะครับท่านจะใช้ยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยใช้ของซัปเปอร์วิทของกุสุมาอยู่นะครับผมจะให้วันเว้นวันนะครับให้วันเว้นวันจะไม่ให้ทุกวัน ให้เขาได้ พักบ้างนะครับเพราะผมเคยบอกคลิปก่อนๆแล้วนะครับว่าวิตามินเนี่ย ให้กิน บ่อยก็ไม่ดีนะครับให้กินมากก็ไม่ดี ขาดก็ไม่ดี ต้องให้แบบพอดีพอดีนะครับสำหรับผมจะให้วันเว้นวัน นะครับ เสร็จแล้ว ผ่านมา1สัปดาห์นะครับผ่านมา1สัปดาห์ให้ท่านฉีดอีกนะครับฉีดคาโตซานกับ วิตามิน B12 อีกแบบฉีดอีก1 cc อย่างละ 0.5 ฉีด นะครับ แล้วเรา ดูปฏิกิริยาของไก่ตัวเมีย นะครับถ้าเขาหน้าแดงหน้าสด นะครับ สังเกตจากอะไรครับว่าเขาพร้อมที่จะ ผสมได้นะครับ สังเกตง่ายๆเวลาเราเอื้อมมือไปนะครับไก่ตัวเมียเขาจะหมอบให้ นั่นหมายความว่าเขาพร้อมที่จะ ผสมได้แล้วนะครับถ้าเป็นสัตว์อย่างอื่นอย่างเช่นวัวอย่างเช่นวัวเนี่ย เราเรียกว่าเขาเป็นสัตว์ถูกไหมครับเขาเป็นสัตว์ก็คือพร้อมที่จะผสมเทียมได้แล้วหรือผสม แบบธรรมชาติอะไรก็ได้นะครับแต่สำหรับไก่นะครับ เราสังเกตปฏิกิริยาของเขาก็คือเขาจะหมอบให้นั่นหมายความว่าเขาพร้อม นะครับรังไข่เขาพร้อมรังไข่เขาสมบูรณ์ นะครับ จุดที่ควรระวังอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือว่าอย่าให้เขาอ้วนมากเกินไปแล้วก็ไม่ควรที่จะผอมมากเกินไป น้ำเปลี่ยนเช้าเย็นนะครับสภาพแวดล้อมคอกกว้าง นะครับนี่คือการเตรียมไก่แม่พันธุ์สำหรับ ผมนะครับสำหรับผม ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับเพื่อนๆก็สามารถ นำไปปฏิบัติได้นะครับก็ลองดูนะครับลองดู ส่วนในส่วนของเพิ่มเติมนะครับในส่วนของวิตามินเนี่ย ถ้าท่านให้ไปสักระยะหนึ่งนะครับถ้าถึง14วันนะครับให้ท่านพักไปก่อน นะอย่าให้ต่อเนื่องกันนะครับเพราะว่า ให้มากก็ไม่ดีนะครับให้มากก็ไม่ดี ผมรับรองว่าถ้าเพื่อนๆนะครับมือใหม่นะครับที่ได้ฟังคลิปนี้แล้ว ท่านจะ ได้ไก่ที่ เก่งนะครับไก่ที่เก่งไก่ที่สมบูรณ์เอาอย่างนี้ดีกว่าเอาเป็นว่าสมบูรณ์แข็งแรงนะครับแต่ถ้าให้ดีนะครับถ้าให้ดีก่อนที่จะ นำไก่เข้ามา เข้าล็อกผสมเนี่ย เป็นไปได้ท่านทำวัคซีนไว้ก่อน นะครับอาจจะเป็นวัคซีนนิวคาสเซิล นะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะทำวัคซีนนิวคาสเซิลนี่แหละแบบฉีดนะครับแบบเชื้อตาย เหตุที่เราจะต้องทำวัคซีนก่อนเพราะอะไรครับเพราะเวลา ไก่ เขาไข่ออกมาเนี่ยไอตัววัคซีนตรงนี้มันจะติดออกมากับไข่ลูกที่เกิดมา เขาก็จะได้รับวัคซีนไปในตัวด้วยนะครับเป็นการป้องกันโรคไปในตัว นะครับถ้าเป็นไปได้นะครับทำวัคซีนให้กับแม่พันธุ์ด้วย นะครับอันนี้ก็ ฝากเพื่อนๆสมาชิกไว้ด้วยนะครับสำหรับในเรื่องของการเตรียมแม่พันธุ์นะครับรับรองว่าไก่ของท่าน นะครับลูกไก่จะต้องออกมาสมบูรณ์แข็งแรงไข่จะลูกโตลูกดกแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ